กรณีของ Gulf Development นะครับที่ก็ร่วมกับทางPTT Tank Terminal จะตั้งบริษัทร่วมทุนที่ชื่อบริษัท Gulf MTP LNG Terminal จำกัด ล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศ <coughs> ลงนามในสัญญางานวิศวกรรมจัดหาก่อสร้าง และทดสอบระบบนะครับก็คือตัวของสัญญา EPC กับกิจการค้าร่วม PEC CAZ เพื่อพัฒนาท่าเรือก๊าซของโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เบื้องต้นนะครับในแง่ของการ
อืม
เซ็นหรือว่าลงนามว่าจ้างผู้รับเหมางาน EPC
ครับ
นะก็เป็นที่รู้กันดีว่านี่คือพัฒนาการ
อือฮึ
หรือว่าก้าวย่างสำคัญ
อือฮึ
นะฮะสำหรับการพัฒนาโครงการใหญ่ๆ
ครับ
นะ ในส่วนของกิจการค้าร่วม PEC CAZ ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างบริษัท CAZ ประเทศไทยจำกัดมหาชนก็คือหุ้น CAZ นั่นเอง
ครับ
กับบริษัท POSCO Eco and Challenge จำกัด เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระดับโลกในเครือของ POSCO ซึ่ง POSCO เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติเกาหลีใต้
อือฮึ
นะฮะเป็นผู้ผลิตเหล็ก
อือฮึ
รายใหญ่ของโลก
อาครับ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการก่อสร้างโครงการมาบตาพุดระยะที่ 1 และระยะที่ 2 มาแล้ว ขณะที่ในระยะที่ 3 นั้นกิจการร่วมค้าดังกล่าวนั้นจะดำเนินการพัฒนาในส่วนท่าเทียบเรือก๊าซ และสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG Terminal บนพื้นที่ถมทะเลประมาณ 200 ไร่ เพื่อรองรับปริมาณการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวนะฮะประมาณ 8 ล้านตันต่อปี
นะครับแล้วก็สัญญาการลงนามในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการรองรับนะฮะการขนถ่าย LNG นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการสอดคล้องกับนโยบายในแง่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับรวมถึงการรักษาเสถียรภาพด้านพลังงานของประเทศนะครับแล้วก็รองรับความต้องการใช้ธรรมชาติที่จะเพิ่มขึ้นในภาคอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเมื่อวานก็เรื่องของการเซ็นสัญญาก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับทั้งนี้นะครับโครงการดังกล่าวก็ต้องสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับการประชุมผู้ถือหุ้นของ GMPTP นะครับก็ได้มีมตินะครับให้เริ่มดำเนินการ ในแง่ของพัฒนาท่าเทียบเรือก๊าซและสถานีรับส่ง รับจ่ายนะครับก๊าซธรรมชาติเหลวภายใต้วงเงินลงทุนนะครับ 60,000 ล้านบาทนะครับก็มีกำหนดนะครับว่าคาดว่าจะเริ่มมีการก่อสร้างในไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับแล้วก็จะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงของไตรมาสแรกปี 2572 นะครับ
ทีนี้ก็น่าสนใจว่าที่บอกภายใต้วงเงินลงทุนไม่เกิน 60,000 ล้านบาทนั้นเนี่ย
ครับ
ในท้ายที่สุด total project value
อือฮึ
ของโครงการนี้นะอยู่ที่เท่าไหร่นะจะถึง
อืมครับ
60,000 ล้านบาทหรือไม่
อาครับ
นะเพราะยิ่งต่ำได้เท่าไหร่นั่นหมายถึง IRR
อา
นะฮะที่จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ ครับ
ซึ่งตรงนี้ในแง่ของธุรกิจท่าเรือและเป็นท่าเรืออุตสาหกรรมที่มี LNG Terminal ด้วยนั้นเนี่ย
อือฮึ
จะถือเป็นอีกหนึ่งขาธุรกิจ นะฮะด้านสาธารณูปโภคของกลุ่ม Gulf Development
อืมๆใช่
นะฮะ Gulf เองเนี่ยถือหุ้นใหญ่ใน บริษัทร่วมทุน
อือฮึ
นะที่มีทาง PTT Tank Terminal เข้ามาร่วมถือหุ้นอยู่ด้วย
ครับ
นะ ก็ต้องถือเป็นการเปิดมิติใหม่เปิดช่องทางในการสร้างรายได้ ใหม่นะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย วงเงินในการพัฒนาโครงการไม่ถึง 60,000 นะ
อะฮะ
ยิ่งต่ำลงมาเท่าไหร่ไออัตราผลตอบแทนเนี่ยจากการลงทุนมันก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง
อา ครับ
ทางฝ้ากของนายซุงซิกฮองกรรมการผู้จัดการของทาง CAZ ก็ระบุนะครับ ว่าการร่วมลงนามในสัญญา EPC โครงการดังกล่าวนั้น บริษัทมีมูลค่าโครงการอยู่ที่ 11,567 ล้านบาทอันนี้เฉพาะ CAZ
อา
โดยจะดำเนินงานก่อสร้างและทดสอบระบบท่าเทียบเรือก๊าซ และสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวบนพื้นที่ถมทะเล ประมาณ 200 ไร่และจะใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ย 45 เดือน
นะฮะ45 เดือนก็ตกประมาณสัก4 ปีนะฮะในแง่ของการก่อสร้างก็ถือว่าเป็น อินฟรานะตรงนี้นะฮะชัดเจนนะครับเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของแล้วก็ทดสอบระบบท่าเทียบเรือนะฮะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะฮะก็ ถ้าดูจากที่คุณวาพูดถึงนะฮะอันนี้คือ 11,000 ล้านบาทอันนี้เฉพาะในส่วนของ CAZ นะเพราะในส่วนของกลุ่ม POSCO เนี่ยดูแล้วเนี่ยด้วยขนาด sizing เนี่ยน่าจะมีมูลค่ามากกว่าตัวของ CAZ ในแง่ของมูลค่าในแง่ของการรับงาน EPC ในครั้งนี้นะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นเมื่อวาน CAZ ก็วิ่งขึ้นคึกคักเลยนะฮะบวกไปถึงประมาณสัก
ครับ
23% ด้วยกัน
ครับ
นะจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว อยู่ที่2บาท4สตางค์
อือฮึ
นะฮะก็ขึ้นมาปิดที่2บาท50สตางค์
อ่าโอ้โห
เมื่อวานนี้
อือฮึครับ
นะก็เดี๋ยวดูว่าราคาเนี่ยจะไปต่อได้หรือไม่อย่างไรแต่ด้วย
โอ้โห
ไซซิ่งของบริษัทเทียบกับมูลค่างานที่ได้รับในครั้งนี้
อือฮึ
ก็ต้องถือว่า
ครับ
โชคหล่นทับ
<laughs> ใช่ใช่โชคลงทับ
นะ
เออ
คือดูจาก Market Cap ในปัจจุบันเนี่ยของ CAZ ไม่ถึงพันล้านแต่เอาละเรื่องของ
อือฮึ อ่า
Market Cap ว่ากันไป
ครับ
แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ CAZ เนี่ยก้าวขึ้นมารับงานนี้ได้
อือฮึ
1ก็คือเคยมีประวัติในการร่วมพัฒนา
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะโครงการมาบตาพุดระยะที่1และระยะที่2มาแล้ว
ครับ อ่าครับ
นะก็ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญการ นะฮะการมารับงานหมื่นกว่าล้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลประกอบการ
ครับ
ตลอดช่วง 45 เดือน
อือฮึ
นะหลังจากเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
นะฮะก็น่าจะได้เห็นตัวเลขสวยๆนะ
อา
ออกมาอย่างต่อเนื่องเพราะเหมือนมี backlog ก้อนใหญ่เนี่ย
อือฮึ
เข้ามาพรวดเดียวเลย
อ๋อใช่
นะฮะแล้วก็ระยะเวลาการก่อสร้างทั้งสิ้นคือ 45 เดือนคือจะต้องส่งมอบให้ได้ครบตามกำหนด
อา
นะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆในส่วนของกัลฟ์เองนะฮะอย่างที่กราบเรียนไปแล้ว
อา ครับ
ว่าตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งขาธุรกิจด้านสาธารณูปโภคที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด
ครับ
คือท่าเรือก็เรื่องหนึ่งนะ
อา
แต่ LNG Terminal เนี่ยเรื่องใหญ่
ๆอาใช่
นะ LNG Terminal ก็คือสถานีที่ไว้รับนะฮะก๊าซที่ขนส่งมาทางเรือ
อือฮึ
ซึ่งเวลาขนส่งมาทางเรือเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของของเหลว
อา อาใช่
ถูกไหมฮะมันก็ถูกแปลงมาจากต้นทางอีกทีหนึ่ง
ใช่ๆ
สมมติต้นทางเนี่ยตอนช่วงผลิตออกมานะฮะเป็นก๊าซที่เป็นอากาศ
อือฮึ อาเป็นอากาศใช่
นะฮะจะขนส่งอากาศก็ไม่ได้
อา
ก็ต้องแปลงจากอากาศเป็นของเหลว
ใช่
อัดใส่เรือเรือวิ่งมาขึ้นท่าอย่างกรณีนี้เป็นมาบตาพุดนะฮะขึ้นท่าปุ๊บเข้าสถานี
ครับ อือฮึ
รับจ่าย
อือฮึ
เพื่อแปลงสภาพให้มันเป็นอากาศอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็อัดใส่ท่อ
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็จ่ายไปยัง ที่ต่างๆที่มีความต้องการใช้ก๊าซ
ใช่ๆนะโรง ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ในส่วนที่เป็นในแง่ของท่าเทียบเรือตรงนี้นะครับอีกส่วนที่น่าสนใจสำหรับกัลฟ์ผมว่าอย่าลืมนะฮะกัลฟ์เองเขาก็เป็นผู้ที่ได้ใบอนุญาตในแง่ของการนำเข้า LNG มาก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วที่สำคัญกัลฟ์เองก็มีปลายทางเหมือนกันก็คือมีการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่รองรับกับ ก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างล่าสุดก็คือกรณีของหินกองซึ่งก็ล่าสุดก็มีการนำเข้ามาล็อตใหม่แล้วนะครับสำหรับ LNG เพื่อป้อนให้กับหินกองที่ไปร่วมทุนนั่นเองนะครับ
ก็ถือเป็นพัฒนาการสำคัญนะฮะ ชิ้นหนึ่ง
ครับ